ชาวลาวจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับภารกิจส่งเด็กชาวลาวจากหนองคายเข้าผ่าตัดหัวใจที่กรุงเทพมาติดตามกันได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ เป็นความคิดเห็นจากชาวลาวทั้งจาก youtuber ชาวลาว และรวมถึงชาวลาวที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นจากเพจข่าวของทางสปป.ลาว ต่อภารกิจนำเด็กเจ็ดเดือนซึ่งป่วยเป็นโรคหัวใจจากโรงพยาบาลจังหวัดหนองคาย เข้าผ่าตัดฉุกเฉินที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ทั้งนี้ได้มีความคิดเห็นจากชาวสปป.ลาวที่มีต่อภารกิจในครั้งนี้ ทั้งจากสื่อโซเชียลมีเดียของชาวลาว youtuber ชาวลาวและรวมถึงชาวลาวที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในช่องแสดงความคิดเห็นของสื่อต่างๆของฝั่งไทยเรามาเริ่มต้นกันที่ช่องของคุณนุชดาวจากช่องนุชดาวสาวลาวใต้สะใภ้ไทยเหนือ ได้ทำการพูดถึงภารกิจการช่วยชีวิตในครั้งนี้นะครับ โดยเธอได้มีการกล่าวในบางช่วงบางตอนของวิดีโอของเธอไว้ว่า เห็นคลิปนี้แล้วน้ำตาจะไหลอยากจะร้องไห้ อยากกราบคนไทยงามๆ ถึงเวลาหรือยัง พูดถึงคนลาวบางคนที่มีอคติต่อประเทศไทย ถึงเวลาหรือยังที่คุณจะเปลี่ยนแปลงความคิด แล้วเห็นความดีความงามของประเทศไทยที่เขามีต่อคนลาวจากคลิปวิดีโอจากคนที่เคยรักประเทศไทยมากอยู่แล้ว ก็รักมากยิ่งขึ้นไปอีก จาก ห้าสิบ ก็เป็นร้อย จากร้อยก็มากกว่าร้อย นี่แหละประเทศไทย เขานึกถึงชีวิตเด็กคนหนึ่ง เขาไม่ได้นึกว่าเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนลาว แต่เขานึกถึงเด็กคนหนึ่งที่กำลังจะตาย สำหรับคนลาวบางคนที่มีอคติต่อคนไทย ส่วนตัวแล้ว นุชดาวเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของคนไทยจริงๆนี่แหละคือสิ่งที่นุชดาวบอกว่าคนไทยใจดี นุชดาวไม่เข้าใจว่าคนลาวบางคนทำไมถึงใจบอดและมีอคติกับคนไทย ทั้งที่เขาช่วยเราขนาดนี้ รู้สึกดีใจแทนน้องคนนี้ที่ได้รับการอุปถัมภ์ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการรักษาครั้งนี้เป็นล้าน แต่ก็ได้รับการรักษาฟรี ขอขอบคุณจากใจคนไทยทุกคนในครั้งนี้ เรื่องนี้อยากให้คนลาวเห็นความตั้งใจที่คนไทยมีต่อคนลาว ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนขอบคุณจริงๆ อยากทำคลิปนี้เพื่อให้คนลาวได้เห็นความตั้งใจของคนไทยที่มีต่อคนลาว ขอขอบคุณมากค่ะ มาต่อกันที่ youtuber ชาวลาวท่านต่อไปนะครับ มาจากช่องบังออน Channel ซึ่งเธอได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เห็นคลิปแบบนี้แล้วก็ปลื้มปิติ อยากจะขอขอบคุณคนไทยทุกๆคนที่ร่วมมือร่วมใจกัน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทุกๆหน่วยงานที่ช่วยส่งเด็กคนนี้จากหนองคายมายังกรุงเทพอย่างเร่งด่วนที่สุด ที่สำคัญก็คือมีหน่วยแพทย์จากฝั่งไทยลงพื้นที่ในฝั่งลาว เพื่อหาคนไข้ที่คนลาวรักษาไม่ได้เอามารักษาที่ไทย แล้วก็มารักษาฟรีที่ประเทศไทยด้วย สำหรับเพื่อนมนุษย์คงไม่มีใครทำแบบนี้นอกจากคนไทยและประเทศไทยที่มีน้ำใจมากขนาดนี้ ถ้ามีคนถามว่าออนพูดเกินไปหรือเปล่าก็อย่างที่ได้เห็นในคลิปไปบอกได้เลยว่ายังมีอีกหลายคนที่รอเข้ามารักษาในประเทศไทยที่กำลังทำเรื่องอยู่การอำนวยความสะดวกทั้งตำรวจจราจรทั้งแพทย์ที่ได้มีการประสานงานขอขอบคุณมากๆจากใจจริงที่มีความเอ็นดูคนลาวหลายๆคนใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยบางคนก็ไม่ชอบคนไทยสุดท้ายคนไทยก็ช่วยโดยไม่ได้สนใจว่าใครจะว่ายังไง มาต่อกันที่ช่องต่อไปครับเป็นช่องของบ่าวพิมพ์โดยเขาได้บอกไว้ว่าได้เห็นคลิปแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งกับคนไทยที่ช่วยเหลือน้องคนนั้นบ่าวพิมพ์ก็ได้ดูคลิปมาจากหลายๆช่องหลายๆเพจตั้งแต่นำตัวน้องขึ้นรถพยาบาลจากหนองคายมากรุงเทพใช้ระยะเวลาประมาณหกชั่วโมงขอขอบคุณพี่ๆตำรวจที่ช่วยนำทางนำตัวน้องที่ป่วยเป็นโรคหัวใจคนไทยหลายๆคนก็ให้กำลังใจและพอได้เห็นคอมเมนต์ของคนไทยหลายๆคนแล้วก็รู้สึกน้ำตาจะไหลรู้สึกว่าคนไทยรักคนลาวมาก มาต่อกันที่ช่องต่อไปครับเป็นช่องของสาวแพรวาคนโก้โดยเธอได้แสดงความคิดเห็นว่าเอาจริงๆเลยสุดท้ายคนไทยก็ให้ความช่วยเหลือคนลาวด้วยดีเสมอมาไม่ว่าจะเป็นการให้โอกาสเปิดโอกาสให้กับคนไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่แพรวาไม่รู้จะขอบคุณยังไงขอให้ทุกๆคนที่มีส่วนร่วมพบเจอแต่เรื่องราวดีๆอยากให้คนลาวที่มีอคติกับคนไทยได้เห็นและได้ดูคลิปว่าคนไทยช่วยคนลาวจากใจจริงๆเราจะมาต่อกันที่คอมเมนต์ของชาวลาวที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นจากคลิปของไทย พี บี เอส พี พี ที วี และของช่องสามนะครับ โดยท่านแรกครับเขาบอกว่าผมเป็นคนลาวผมเห็นแล้วน้ำตาไหลไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีสำหรับประเทศไทยพี่น้องชาวไทยที่มีแต่ความรักความหวังดีต่อประเทศลาวและคนลาวในฐานะคนลาวหนึ่งคนสิ่งที่จะตอบแทนได้ก็คือรักประเทศไทยและพี่น้องคนไทยให้มากๆขอขอบคุณนะครับผมที่เห็นคุณค่ามนุษย์ด้วยกันคนไทยมีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่เสมอครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมคนลาวรู้สึกซาบซึ้งน้ำใจมากไม่มีอะไรเทียบเท่าแล้วขอขอบคุณแทนชาวลาวขอขอบคุณทุกภาคส่วนครับความคิดเห็นต่อไป ผมในฐานะคนลาวหนึ่งคนผมขอฝากถึงคนลาวบางคนบางกลุ่มอย่าอคติให้มากดูไว้พี่น้องคนไทยช่วยเหลือตลอดมีแต่ความรักความหวังดีให้กับลาวเราคนลาวต้องตอบแทนด้วยความรักไม่ใช่อคติยอมรับความเป็นจริงบ้างเปิดใจบ้างพี่น้องคนไทยมีแต่ให้ความช่วยเหลือน้ำใจไม่เคยแห้งช่วยตลอดผมเองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีสำหรับประเทศไทยพี่น้องไทยสิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือรักประเทศไทยและพี่น้องชาวไทยให้มากกว่าเดิมขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างครับผม ความคิดเห็นต่อไปครับชาวลาวท่านนี้เขาบอกว่า ผมรักประเทศไทยมากๆเลยครับ เห็นน้ำใจที่พี่น้องเพื่อนบ้านเอาใจใส่กับการรับส่งน้องหกชั่วโมงจากหนองคายถึงกรุงเทพผมซึ้งมากๆเห็นแล้วรู้สึกน้ำตาไหลขอขอบคุณน้ำใจอย่างล้นเหลือจากสปป.ลาวผมรักประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นจากชาวลาวที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นจากเพจคลิปเด็ดของทางสปป.ลาวนะครับขอขอบคุณตำรวจไทยที่ช่วยให้น้องเดินทางอย่างปลอดภัยความคิดเห็นต่อไปครับสาธุขอให้ปลอดภัยและชื่นชมความเอื้ออาทรอันสูงส่งของพี่น้องชาวไทยความคิดเห็นต่อไปขอขอบคุณเมืองไทยที่มีน้ำใจดีๆแบบนี้ตลอดมาขอขอบคุณมากความคิดเห็นต่อไปขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ไทยขอขอบคุณมากๆชอบเมืองไทยมากที่สุดความคิดเห็นต่อไปครับเป็นภาพที่ประทับใจและชื่นใจมากครับขอขอบคุณมากๆที่อำนวยความสะดวกขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจจากชาวสปป.ลาว มาต่อกันที่ความคิดเห็นจากเพจทรโขงนะครับท่านนี้เขาบอกว่า เมื่อวานอ่านข่าวจากเพจของประเทศไทยรู้สึกมีคนให้ความสนใจมากๆในการช่วยเหลือในครั้งนี้แต่พอมารู้ทีหลังว่าเด็กเป็นคนลาวก็รู้สึกน้ำตาไหลขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยเหลือในภารกิจนี้ขอให้เด็กกลับมาแข็งแรงไวๆความคิดเห็นต่อไปครับ บ้านเขาเห็นคุณค่าของทุกๆชีวิตถ้าอยู่บ้านเราคงต้องทำใจความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าไวแบบสุดๆห้าร้อยกิโลเมตรใช้เวลาหกชั่วโมงเองความคิดเห็นต่อไปขอชื่นชมเป็นอย่างสูงถ้าบ้านเราได้รับความสะดวกจากเจ้าหน้าที่แบบนี้มันคงจะดีมากความคิดเห็นต่อไปได้ดูไลฟ์แล้วรู้สึกน้ำตาจะไหลรู้สึกดีใจมากความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่าหมอบ้านเราควรจะดูเป็นตัวอย่าง มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวลาวท่านนี้ครับเขาบอกว่าเส้นทางบ้านเขาดีถ้าเป็นบ้านเราห้าร้อยกิโลเมตรแบบนี้คงจะไปไม่ทัน ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ